ก็มาถึงบทที่ 4 บทสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นบทที่เรามาตอบคำถาม Q&A จากน้องๆกันค่ะ ก็มีคำถามที่ฝากกันมามากมายเนาะก็อยากจะตอบให้หมด แต่ก็คัดเลือกมาที่มีเด็ดๆโดนๆและใจตรงกันก็แล้วกันนะคะคำถามแรกเลยด้วยความที่เป็นนักศึกษาเนาะไม่ค่อยมีทุนหรือว่าทุนน้อยที่จะซื้อของมาค่ะ เราจะเริ่มต้นยังไงที่จะมีสินค้าที่ไปต่อรายได้หรือสร้างรายได้เสริมคะ
ง่ายๆเลยค่ะของใกล้ตัวที่เราไม่ใช้แต่คนอื่นอาจใช้คือขายของมือสองค่ะของเราเองง่ายๆค่ะเราเอาลองเอามาโพสต์ในเฟซของตัวเอง Facebook ของตัวเองลองพยายามโพสต์ค่ะหรือว่าบังคับขายคนรอบข้างบังคับคนที่สนิทได้เลยค่ะแน่นอนมีคนซื้อแน่นอนค่ะ
มีการบังคับก่อนนะคะ ต้องลองให้ใช้ก่อนนะคะ แล้วได้ผลตอบรับไหมคะเวลาบังคับแล้ว
ก็ได้นะคะได้ขายดีด้วยได้ขายราคาเกินจริงด้วยค่ะ
อ๋อเพราะว่าความเชื่อใจก็เลยได้ราคาบวกเนาะ คำถามต่อไปเลยค่ะ ถ้ามีต้นทุนน้อยแล้วก็อาจจะได้ขายจากคนใกล้ตัวก่อนละ แล้วถ้ามันขายไม่ได้ล่ะคะหวาน เราจะทำยังไงให้มันขายออก เราสั่งของมาแล้วเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย แต่มันดองไว้อย่างเงี้ย เริ่มหมดกำลังใจจะทำยังไงให้ขายออกคะ
เราก็จะมีโปรโมชั่นเนี่ยค่ะก็หมายถึงว่าสมมุติเรามีเสื้อผ้ามือสองที่เราบอกว่าเราจะขายใช่ไหมคะเราก็เอามาโพสต์ขายค่ะแล้วก็จะมีของที่เราตุนไว้อะเราต้องคิดต้นทุนเราแล้วว่ามันจะได้เท่าไหร่กำไรอะไรยังไงเราก็เอามาเสริมเข้าไปค่ะแล้วก็โพสต์ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันมีสมัยนี้มีกลุ่มใน Facebook เยอะมากเช่นเราขายเครื่องสำอางใช่ไหมคะเข้ากลุ่มค่ะเจาะกลุ่มเข้าเครื่องสำอางค่ะไปโพสต์ในกลุ่มค่ะทุกกลุ่มที่มันมีในเฟซโพสต์ไปค่ะเราต้องขยันโพสต์ค่ะเพราะว่าการขายออนไลน์คือการออนไลน์ไงคะออนไลน์คือทุกคนจะเห็นในพื้นที่ออนไลน์เราก็ต้องโพสต์ค่ะขยันโพสต์ค่ะ
ก็เลยมาพูดถึงเรื่องกลุ่มเนาะ อย่างถ้าเกิดคนไม่ได้ขายของค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มไปตามกลุ่มแบบไหนเนาะ มันต้องเริ่มยังไงคะ เรามี Facebook แล้วแหละ แต่เริ่มการไปตามกลุ่มเนี่ย เราต้องเข้าไปตรงไหนยังไงแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ search ค่ะพิมพ์ไปนะคะตรงหัวข้อของ Facebook ค่ะง่ายมากสมมุติคุณสนใจเรื่องอาหาร search ค่ะอาหารกลุ่มเราอยู่เชียงใหม่กลุ่มอาหารเชียงใหม่ไป search ค่ะมีทุกกลุ่มค่ะคุณอยากขายอะไรคุณ
อืม
search ค่ะแค่นี้ค่ะง่ายมากแล้วเราจะรู้ว่าเราอยากอยู่กลุ่มไหนสินค้าของเราไปเจาะตลาดกลุ่มไหนค่ะ
เพราะเบื้องต้นหวานขายหลากหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเขียนคิ้วที่โดดเด่นนะคะ แอบไปรู้ว่าขายทั้งแป้งบ๊วยก็ขายนะคะ ขายทุกอย่างที่เป็นเงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องตามหลายกลุ่มถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคนเรามีเบื่อไงคะขนาดเรามีแฟนเรายังเบื่อเลยไงคะไม่ใช่โอ้ไม่ขอโทษค่ะไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะคะคือแบบว่าทุกอย่างมีการเบื่อได้ค่ะของกินเสื้อผ้าแฟชั่นมันนำสมัยค่ะเราตามไม่ทันค่ะของกินหมดทุกวันค่ะของกินแต่เราอย่าเน้นปริมาณเยอะค่ะที่เราจะมากักตุนเพราะว่าของกินมันอยู่นานไม่ได้ถ้าเราจะเลือกเป็นอาหารแห้งอะไรพวกนี้ค่ะอย่างแม่ค้าเลือกขายบ๊วยมันเก็บไว้ได้นานไงคะเราสามารถอยู่ได้หลายเดือนหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราโพสต์บ่อยๆเราก็ได้ขายหมดอะค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราโพสต์บ่อยๆมันอยู่ที่ความถี่ด้วยไหมคะ ถ้าเราโพสต์บ่อยมันก็จะมีลูกค้ามากขึ้น หรือว่ามีเวลาอะไรกะไว้ไหม
มัน อ๋อ มันก็เกี่ยวนะคะ แต่บ่อยแต่ให้เปลี่ยนคอนเทนต์ค่ะหมายถึงว่าเปลี่ยนในการโพสต์เช่นโพสต์รีสอร์ทเขียนคิ้วไปแล้วเอาเปลี่ยนไปโพสต์ขายบ๊วยต่อเอาเปลี่ยนเหมือนเราจะเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดนะคะเราเดิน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 ไปเราก็จะเจอ shop นั้น shop นี้ shop นั้น shop นี้อันนี้ก็เหมือนกันค่ะแต่เป็นออนไลน์เลื่อนขึ้นไปมันก็จะเจอหลายหลากมันก็จะมีให้เราเลือกเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันน่าเบื่อของมันเยอะเกินตัดค่ะคลิป TikTok ของตัวเองนะคะตัดเป็นคอนเทนต์ให้ลูกค้าดูคลายเครียดไปค่ะหรือว่าจะเครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้นะคะค่ะ
แต่ยังมันก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะว่า
ใช่
นั่งมองหวานให้สัมภาษณ์เนี่ยแกมีเสน่ห์นะคะอยากจะเขียนคิ้วให้เหมือนหวานเลยค่ะตอนเนี้ยแต่คำถาม Q&A มีเยอะแยะมากมายแต่เวลาจำกัดเนาะอยากจะให้หวานให้กำลังใจน้องๆที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากแล้วก็มาจากไหนไหนฝากน้องๆด้วยค่ะ
มันไม่ยากนะคะอันดับแรกเปิดใจค่ะเปิดใจให้กว้างเสร็จแล้วเราก็ คิดค่ะใช้ความคิดของเราว่าเราสามารถทำได้แต่ทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะคะแค่เราไปศึกษาในการ search หาข้อมูลให้มากค่ะและข้อดีข้อเสียมันก็มีอยู่แล้วค่ะทุกคนทำได้อยู่แล้วค่ะไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจดีๆสำหรับแม่ค้าสุดแซ่บของเราวันนี้นะคะความจริงอยากจะคุยกับน้องหวานนานๆเลยก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ